อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ168มหาพุทธคุณบารมีแรงครูครับท่านครับ ศูนย์รวมแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ สโลแกนของเราก็ยังเหมือนเดิมครับ เข้ามารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างนะพี่นะ เหนื่อยมากเลยวันนี้พี่ โอ้โห วันนี้ไปทำงานมานะพี่นะทำงานวันนี้ได้งานอะไรมาบ้าง โอ้โห มีมาแบ่งปันเยอะมากนะครับ พี่ๆครับ วันนี้เดินไปรับกับมือนะครับไปรับ3เจ้านะครับ3เจ้าได้มาแค่นี้ เอามาแบ่งปันต่อนะครับ เอามาแบ่งปันกับ พี่ๆทุกๆท่านต่อนะครับ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวจะพาพี่ๆรับชมทีละรายการนะพี่นะ เดี๋ยวขอ ไล่จากซ้ายไปขวาก็แล้วกัน จากขวาไปซ้ายนะครับ พี่ๆครับ ก็ เกือบครึ่งแสนนะครับ เอาตรงๆก็เกือบครึ่งแสน วันนี้รับเข้ามานะครับ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ออกต่อ ก็ซื้อมาขายไปเอาตรงๆนะพี่ภาษาบ้านๆนะพี่นะ ก็ มีองค์แรกก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลงกล้องให้รับชมกันฮะกล้องอยู่ไหน ยังไม่มีใครทราบ ผมก็ยังไม่ทราบอ่ะ นี่คือ สมเด็จศิลาแรง9ชั้นศิลาแรงนะครับ ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยองค์นี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ได้แบ่งปันมาจากพี่ ที่อยู่แถวสมุทรปราการนะครับ ดูนะ ตำหนิตำแหน่งชัดเจนฐานไม่มีบิ่นสวยงามนะครับ ถ้าใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ รับประกันแท้เหมือนเดิมนะครับ รับประกันแท้เหมือนเดิมวันนี้วันที่ 16 เป็นวันแห่งความหวังของใครได้หลายคนนะครับ แต่ผมก็โดนตามระเบียบนะพี่นะรายการแรกผ่านไปสมเด็จ9ชั้นศิลาแรงเก็บเลยนะฮะ ท่านใดสนใจรายการไหนโทรมาสอบถามได้ถ้าผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ พี่ๆครับ นี่คือนี่นะพี่นะ เป็น ปิดตารวยไม่ยั้งรายการที่15นะฮะบอกเลยว่าคัดสวยมาเลย ไม่มี นิ้วมือดูนะครับ โอ้โหตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ พี่เขาเก็บเฉพาะปิดตารวยไม่ยั้งเลยนะ ก็แบ่งปันมากับพี่เขานะครับ เอามาแบ่งปันต่อนะครับ รายการที่15สร้างเพียง 5,507 องค์นะครับ ได้มาอยู่3องค์นะครับ3องค์ นี่เลยมวลสารแน่นๆมวลสารแน่นๆบอกเลยว่าสุดติ่งกิงกาเบลครับลูกพี่ครับ วันนี้อาจจะไม่ถูกหวย เอา วัตถุมงคลหลวงปู่ไปเก็บนะครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานวันนี้ไม่เห็นค่าวันข้างหน้าคุณจะเสียดายได้มา3องค์ครับไล่ไปดูทีละองค์ก็แล้วกันนะครับอยากชมรายการไหนสนใจรายการไหนโทรมาสอบถามได้ชุดนี้เป็นชุดไหว้ครู67นะพี่นะ เป็นปิดตารวยไม่ยั้งสร้าง 5,500 นะครับ ถือว่าตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ ที่สำคัญคือ น้องรับประกันแท้ให้ทุกรายการนะพี่นะขอแค่มี หลักฐานนะครับในการเช่าหาวัตถุมงคลกับผมนะครับ จะมี การ ส่งข้อมูลกันทางแอปบ้านเขียวนะครับทางไลน์นั่นแหละ แล้วก็ นี่มีซีนเดิมมา1องค์เหมือนกันเจ้าเดียวเลยนะครับรายการจองรายการที่14ซีนเดิมรายการนี้จะเป็นอุดเม็ดยานะพี่นะ นี่เป็นเนื้อผงพุทธคุณอุดเม็ดยาชนวนสร้างเพียง 2,999 องค์คือซีนเดิม จะ พิเศษตรงที่ได้ลุ้นเลขสวยนะครับลุ้นเลขสวยเลขมงคลนั่นเอง นี่รายการ2รายการผ่านไปนะครับ ก็ หมดไปหลายกระทัง นี่คือซีนเดิมๆพระผงของขวัญนะครับ ที่ระลึกงานบุญประทายข้าวเปลือกนะครับกุดปลาข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์เขาวงนะพี่นะ เขาวงนะพี่นะนี่คือเป็นเนื้อขาวนะครับน่าจะเป็นเนื้อขาวนั่นแหละ นี่ก็ได้มาประมาณนี้สนใจรายการไหนสอบถามได้ชุดไหว้ครู671ในชุดไหว้ครู67หมื่นหินรวยหมื่นล้านนะครับรายการจองรายการที่9นะครับ เป็นเนื้อนวะ สวยมากนะครับสวยมากถือว่าแต่ละองค์แต่ละรายการเป็น ผิวเดิมๆสวยๆเลยนะฮะไม่มีตำหนิ คัดสวยมาเลยนะครับดู สังคติเป็นผ้าไหมมัดมือเลยสวยงามนะครับสวยงาม สวยงามอลามแท้แลตะลึงครับลูกพี่ครับ ไปกันเร็วๆเลยนะฮะไม่อยากคลิปยาวมาก มาอัปเดตให้รับชมกันเฉยๆนะฮะว่า วันนี้มีอะไรมาแบ่งปันพี่ๆบ้างนะครับไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปนะพี่นะว่าจะทำคลิปของพระครูสุริยันกับพระอาจารย์ต้อมก็ยังไม่มีเวลาเลยนะครับเพราะมีพี่ๆถามหากันเข้ามาอยู่เยอะพอสมควรนะพี่นะแต่ผมมีไม่เยอะนะครับผมไม่ได้เก็บสายของท่านนะฮะเก็บ เฉพาะเพื่อนฝูงที่แบ่งมาให้นะครับแบ่งมาเก็บเท่านั้นโอ้โห ครับลูกพี่ครับ ผิวออกม่วง ดูนะฮะนี่คือรวยล้านล้านนะครับ เป็นหลวงปู่ นั่งเต็มองค์นะครับอุ้มบาทนะครับเพิ่มพูน สุขทวีนะครับเป็น รายการนี้ปี66นะพี่นะ ปี66ทองแดงผิวรุ้งสวยงามมากนะครับพี่ๆครับ รายการนี้ผ่านไปไปเร็วๆเลยไปตามลำดับเลยนะพี่นะนี่คือขุนแผนปลาไหลเผือกนะครับตะกรุดทองแดงคู่วันนี้ก็ได้มาแบ่งปัน1องค์บอกเลยว่าตอนนี้ก็หายากนะพี่นะขนาดทองแดงคู่นี่สร้าง จำนวนการจะสร้างไม่แน่ใจนะพี่นะ จำไม่ได้หลายรุ่นซะเหลือเกินเบอร์กันไปหมดแล้วนะครับเบอร์กันไปแล้ว เก็บได้เก็บเลยนะ เมตตามหาเสน่ห์ ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงนะพี่นะขุนแผนปลาไหลเผือกและก็เหรียญเทวานิมิต เอ้ย ไม่ใช่เหรียญเป็นพระผงนะฮะเป็นพระผงพระศรีอานนะพี่นะพระศรีอานนะครับหลวงปู่มหาศิลาปี63ปีลึกๆปี63 64เป็นพระผงชุดสม ชุดศิลาแรงนะครับชุดศิลาแรงนะฮะเก็บได้เก็บเลยนะฮะ นี่ครับพระศรีอานนะครับ เนี่ยสภาพก็จมูกโดนนิดหน่อยนะพี่นะ สภาพโดนนิดหน่อยถ้าเอาไปใช้พุทธคุณก็โอเคคือวัตถุมงคลแต่ละรุ่นแต่ละรายการผมแบ่งปันตามสภาพนะครับราคาไม่คงที่นะพี่นะแล้วก็แบ่งปันราคาวันต่อวันนะครับนี่คือ แบ่งปันเหมือนเดิมแบ่งปันเหมือนกันครับพี่ๆครับและก็นี่เลย อายุวัฒนมงคล78หลังเสือบอกเลยว่า หายากแล้วนะครับเป็น อีกหนึ่งรายการที่ยอดนิยมต่างชาติเข้ามาไล่เก็บเหมือนกันนะพี่นะนี่นะยังไม่ได้ซีนผิวไว้นะครับพี่ชายเขาแกะแล้วก็ ถุงเขาหายเขาบอก ไม่รู้หายไม่รู้เก็บไว้ไหนครับก็บอก แต่แน่นอนครับรับประกันแท้นะครับ ผิวเดิมๆสวยๆแบบนี้ถ้าเก็บผิวไว้จะสวยมากนะครับกำลังออกแดง แดงแป๊ดเลยนะพี่นะดูดวงตาของเสือ เหรียญมีชีวิตครับพี่ๆครับดูนะฮะเสือมีชีวิต มีแบ่งปันนะครับมีแต่เนื้อทองแดงผิวลุงนะพี่นะมีแต่ทองแดงผิวลุง นี่ก็อีกองค์หนึ่ง สวยงามไม่แพ้กันนะครับมีแบ่งปันอยู่2เหรียญนะฮะสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ วันนี้เดินไป ขี่รถประมาณ เกือบ300โลนะพี่นะเกือบ300โลนะครับไป รับที่บ้าน ลูกค้าเลยนะครับไปชนมือเลยเพราะว่าเราก็อยากได้ของมาชนมือจะได้ดูพระดูอะไรด้วยถ้าส่งมาก็มีรับเข้าเหมือนกันนะครับก็มีรับเข้าทาง ไอ้นี่ก่อนแต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่ได้เช่าหากับเรายังไม่มีประวัติการเช่าหาผมขอให้พี่ส่งพระมาก่อนนะพี่นะสำหรับใครที่อยากจะปล่อยวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับและก็มีดวงเศรษฐีมีมา2องค์นะครับดวงเศรษฐีเป็นบล็อกยางนะครับบล็อกยางรายการนี้เป็น บล็อกยางนะครับ ไลจิก นะฮะไลจิก นี่นะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ เกี่ยวเต็มนะพี่นะเกี่ยวเต็ม ไหลจิกยันแตกนะครับยันแตะนะฮะ2องค์ จัดไปดูไปคร่าวๆก็แล้วกันนะนี่เลยติดจีวรติดเกศา รอยจานนะครับรอยจานหลวงปู่ นี่พิเศษนี่ไหลเป็นไหลขีดนะพี่นะองค์นี้เป็นไหลขีดสวยงามเหมือนกันนะพี่นะ ตรงจมูก เป็นมวลสารนะครับพี่ๆจุดๆดำๆนะฮะ นี่ครับมวลสาร สวยงามจานรวยหมึกทองนิยมสุดๆนะครับพี่ๆครับ ไปแล้วกี่นาทีแล้ว9นาทีแป๊บเดียว9นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกนี่เลยนะครับเป็น รูปหล่อสำเร็จรุ่นนะหนึ่งในวาระพิธีไหว้ครู67หรือพิธีเสาห้านะครับที่ผ่านมาแรงดีไม่มีตกเป็นซีนเดิมนะพี่นะเป็นสำริด เดิมนะครับสำริดพันซีนเดิม ก็โทรมาสอบได้นะเพิ่มไลน์ 0143013 เบอร์เดียวกับเบอร์โทรได้เลยนะครับเบอร์เดียวกับเบอร์โทร แบ่งเหมือนเดิมนะครับไม่มีของดีไม่มีกักถือว่าร่วมเผยแพร่บารมี เบียดเบียดได้นะฮะเบียดเบียดได้ต่อรองกันได้เล็กๆน้อยๆ พอไปนะฮะเอาที่พอใจกันสองฝ่ายถึงได้เช่ากันนะครับกฐิน65เหรียญมหากฐิน65เนื้อทองแดงรม2เหรียญนะครับ ทองแดงรม2เหรียญนิยมเหมือนกันนะพี่นะ กฐิน65รับประกันแท้นะครับ นี่เลยไปเร็วๆเลยพี่ เดี๋ยวคลิปจะยาวมากนะครับไม่อยากให้คลิปยาวมาก เดี๋ยวพี่ๆดูไม่จบกันนะฮะถ้าคลิปยาวมากนะครับเอ้ย และก็นี่ จัดไป ไหว้ครู65นะพี่นะตรงนี้ได้มาจากตรงนวนครนะพี่นะชุดไหว้ครูนี้ชุดไหว้ครูพี่ที่เขาทำงานอยู่คูโบต้านะฮะคูโบต้าเขาแบ่งปันมานัดชนมือกันที่บิ๊กซีนะครับหน้านิคมนวนครนี่ทองฝาบาทบริสุทธิ์ซีนเดิมนะครับทองฝาบาทบริสุทธิ์ซีนเดิมและก็ เหรียญยอดบารมีนะครับเนื้อทองแดง ทองแดงผิวไฟนะครับทองแดงผิวไฟ นี่นะฮะ สวยงามนะครับเดี๋ยวซูมขึ้นมาให้ดู นี่เลยสวยงามอลามแท้แลตะลึงครับลูกพี่ ไปเร็วๆกันเลยไม่อยากให้พี่เสียเวลา เด็กก็เล่นกันเจ้าเจ้านะฮะหน้าบ้าน นี่คือ มนต์พระการ นะครับ เหรียญพระการมนต์พระ เหรียญพังการเวลาประวัติแน่นอนนะฮะพี่ๆที่ได้ศึกษาก็รู้ดีนะครับพังพระการนี่ต้นตำรับก็มาจากใต้นะปลุกเสก มาก36 วาระนะพี่นะคัดสวยเลยผมมีอยู่อยู่ในกล่องพระผมนี้มีประมาณ4เหรียญ5เหรียญนะพี่นะรับเข้ามาเพิ่มเหมือนกันนี่ครับเป็นผิวคัดสวยเลยนะครับคัดสวยสวยงามมากนะครับ คัดสวยมาให้เลย 061-430-1993 และตอนนี้มีของเก๊เหมือนกันนะครับเช่าหาด้วยความระมัดระวังนะฮะ เปลี่ยนแปลงเป็นทุนทรัพย์ไม่ได้นะครับลำบากเหมือนกันดวงดีนะครับดวงดีตะปูสังฆวานอน และได้มาถึงผมเพิ่งแพ็ค ให้น้องเขาไปส่งให้นะพี่นะ นี่นะ ดวงดีตะปูสังฆวานอนน่าจะเป็นการเก็บผิวของลูกค้านะฮะเขาบอกว่าเขาแกะดูตั้งแต่ลุ้นซีลมาแต่ไม่ได้ซีลไว้นะครับแกะซีลเดิมเลยลุ้นไว้แล้วก็ผิวก็จะออกประมาณนี้แต่ว่า ผมว่าสวยนะก็ยังสวยอยู่นะครับคมกริบเหมือนเดิมนะครับ ใบหน้าดวงตาหลวงปู่นะครับติดคมชัด บวกมาเหมือนกันนะพี่นะช่วงนี้เข้ามาบวกทั้งนั้นเลยและก็ หนึ่งรายการเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับปิดตาได้เพิ่มก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการเป็นพระผงยอดนิยมที่ พี่ๆเพื่อนๆติดลงนะครับที่ศรัทธาในวาระ ในวัตถุมงคลหลวงปู่นะครับเป็นกรรมการนะพี่นะ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับองค์นี้ก็ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนิ้วมือติดคมชัดไม่บินนะครับตอนนี้ ดูกำไรติดคมชัดมากนะครับ ดูขอบดูหูเป็นสันเป็นแท่งนะครับ กล้องจะไม่โฟกัสเลยนะครับพี่ๆแสงและองไม่พอนะครับ ฝากไว้หน่อยนะฮะฝากกดแชร์ถูกใจไว้หน่อยนะครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันนะฮะไปชนมือมาก็ทั้งวันเหมือนกันนะครับเดินทั้งวันเหมือนกันกว่าจะได้มาแต่ละองค์แต่ละเหรียญก็ถือว่าลงทุนค่าน้ำมันอยู่เหมือนกันนะพี่นะลงทุนค่าน้ำมันอยู่เหมือนกันแต่ก็ มีความสุขที่เราได้เดินทางนะฮะเดินทางเก็บวัตถุมงคลของหลวงปู่และที่สำคัญก็คือ ผมมีผ้าใหม่เพิ่งออกนะพี่นะผ้าใหม่เพิ่งออกเหลือ2องค์ฝากไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆ ได้สมเด็จนะครับสมเด็จเอาไปลุ้นนะครับสมเด็จหนุนดวงนะพี่นะสมเด็จ9ชั้นหนุนดวงเป็นรายการลุ้นนะพี่นะเป็นรายการลุ้นสมเด็จหนุนดวงนะครับมีอยู่ เหมือนไฟอ่อนๆนะพี่นะเหมือนไฟอ่อนๆนะครับ พอดีแหละลง จบคลิปพอดีไฟหมดพอดีนะพี่นะแบบคือ แบบที่เป็นไม่ได้ชาร์จเสียบปลั๊กเลยผมเสียนะพี่นะเสียแล้ว เอาที่ชาร์จแขวน ที่ชาร์จ ก็จะประมาณนี้นะพี่นะนี่เดี๋ยว ผมขอชาร์จไฟเดี๋ยวผมจะมาแกะ ถ้ามีโอกาสไลฟ์ถ้ายังอยู่นะพี่นะผมจะแกะให้รับชมตัวอย่างผมก็ยังไม่ได้เก็บสักองค์นะพี่นะรุ่นนี้หนุนดวงยังไม่ได้เก็บสักองค์เลยนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้เป็นลุ้นเนื้อรายการ1ถึงรายการที่13นี่แหละถ้าไม่ผิดนะแต่ถ้า ขอเอางั้น 061 319 ใจ ไหนโทรสอบถาม ของยอด รุ่นแบบทุกอันแบ่ง ไปต่อเก็บไว้ให้ลา นี่ ข้างหน้า ตามคำนี้ ผมอีกหนึ่ง ผมเป็นคนที่ เสียดายนะครับตอนราคายังไม่สูงมากนะฮะ ตอนราคายังไม่สูงมาก เก็บรุ่นนะฮะเก็บเยอะเท่าไหร่พอ บาดใจนะครับปวดใจปวดใจแต่ก็มีความสุขที่เราได้เก็บนะพี่นะ ออกต่อเหมือนกันนะครับพี่ๆครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีมาแบ่งปันตามที่เห็นนะพี่นะไปชนมือมาอยากดูไหนก็โทรมาสอบถามได้นะสำหรับวันนี้คลิปไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ